ครับ อันนี้จะเป็นบท สอง เรื่อง Assembly Stress Analysis ครับ ขั้นตอนแรกเราเปิดโปรแกรม โปรแกรม Inventor ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาเปิดไฟล์ Analysis ขึ้นมานะครับ โดยไฟล์จะอยู่ในโฟลเดอร์ของ Assembly เอฟ อี เอ หนึ่ง นะครับ คลิกกด Open นะครับ ไฟล์จะอยู่ใน Assembly เอฟ อี เอ หนึ่ง ครับแล้วเมื่อกี้เข้าไปครับ จากนั้นจะเจอไฟล์ Analysis สอง ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็กด Open ไฟล์ขึ้นมานะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเซฟครับ โดยการเปลี่ยนชื่อเป็นไฟล์ใหม่นะครับ โดยการ Save As ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นไฟล์ใหม่ครับ จากนั้นกด Save ครับ กดโอเคครับ จากนั้นเราก็มาเลือก Environment นะครับ แล้วก็เลือกที่ Stress Analysis ครับ เลือกที่ Environment นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกที่ Stress Analysis เมื่อเลือกเสร็จแล้ว เราก็จะมาเลือก Create Simulation ครับ เพื่อสร้าง New Simulation นะครับ กดที่ Create Simulation ครับ จากนั้นเราสามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์ที่เรานำมาวิเคราะห์ได้นะครับ จากนั้นเรามาเปลี่ยน Design Object ครับ จาก Single Point เป็น Parametric Dimension นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ จาก Single Point ครับ เป็นเป็น Parametric Dimension ครับ จากนั้นกดโอเคครับ จะแสดงลักษณะหน้าต่างแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะมายกเว้นชิ้นส่วนที่ไม่มีผลกระทบต่อการ simulation นะครับ โดยชิ้นส่วนที่เรายกเว้นก็มีอยู่สามชิ้นส่วนนะครับ เราสามารถยกเว้นได้กดเครื่องหมายบวกหน้า Analysis ครับ จากนั้นเราก็คลิกขวาครับ แล้วก็เลือก Exclude from Simulation นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ จากนั้นเราก็กดที่ Handle นะครับ คลิกขวาแล้วก็เป็น Exclude from Simulation ครับ ทั้งสามไฟล์ครับที่เรายกเว้นครับ จากนั้นเราก็ซ่อนไฟล์ไว้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ดังภาพแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะมา assign material โดยเราจะเปลี่ยน Material ครับ ที่ Upper Plate แล้วก็ Lower Plate เป็น Steel นะครับ โดยเราเข้าไปคลิกที่ Assign ครับ จากนั้นเราก็มาดูที่ Company นะครับ ที่ Upper Plate ครับ แล้วก็มาเลือก Material เป็น Steel นะครับ แล้วก็ Lower Plate ครับ แล้วก็เลือกเป็นที่ Steel จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นเราก็มาเลือก Fix นะครับ Fix ที่พื้นผิวนะครับ เรากดที่ Fix นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกพื้นผิว โดยเราจะเลือกทั้งสองรูนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้ว เราก็มา Assign Load Company นะครับ โดยเราเลือกที่แถบเมนู Load แล้วก็เลือก Force ครับ ก็เลือก Force ครับ จากนั้นเราก็เลือกหน้าผิวรับแรงครับ ค่าที่ใส่เราจะใส่เข้าไป หนึ่งร้อย นะครับ กดโอเคครับ จากนั้น จากนั้นเราก็ทำซ้ำอีกรอบครับ แต่ผิวตรงข้ามกันนะครับ โดยแรงก็เท่าเดิมครับ หนึ่งร้อย ครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะมา Contact นะครับ Contact ไปที่ Contact นะครับ จากนั้นเรากด Automatic นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกหน้า Contact แล้วก็ Connect นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกไฟล์นะครับ ไฟล์ที่หนึ่ง ไฟล์ที่หก ไฟล์ที่เจ็ดครับ โดยกด Control ค้างไว้นะครับ แล้วกดไฟล์ที่หนึ่ง ไฟล์ที่หก ไฟล์ที่เจ็ดครับ ก็ไฟล์ที่สิบเอ็ด ไฟล์ที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับ ไฟล์ที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบเจ็ด สิบแปดครับ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และอันสุดท้ายครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสองครับ จากนั้นเราก็คลิกขวาครับ แล้วก็เลือกเป็น Edit Compact นะครับ จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนค่านะครับ เป็นค่าตัวนี้ครับ จากนั้นกดโอเคครับ แล้วเราก็ซ่อนไฟล์ไว้เหมือนเดิมครับ เมื่อเสร็จแล้วครับ เราก็จะมาตั้งค่า generate mesh นะครับ ก็เราก็คลิกที่ Mesh Setting นะครับ Mesh Setting ครับ จากนั้นเราก็มาตั้งค่า maximum Q angle ครับ ที่ สามสิบ ครับ สิบ จากนั้นเราก็คลิกเครื่องหมายถูกหน้า คลิกเครื่องหมายถูกหน้านี้ครับ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกหน้านี้ด้วยครับ จากนั้นกดโอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็มากดที่ Mesh View ครับ ก็จะแสดงโครงสร้างตาข่ายแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะมา run simulation นะครับ ก็เข้าไปที่ simulate นะครับ นั้นกดโอเคครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นกด run ครับ จากนั้นกดโค้ดออกครับ ก็จะเป็นแสดงผลของค่าแต่ละค่า เราสามารถกดค่า max ดูค่า max ได้ครับ กดค่า max นะครับผม กดหนึ่งครั้งครับ อันนี้จะเป็นค่า minimum ครับ คือรับแรงน้อยสุดนะครับ เราสามารถคลิกดูได้ครับของแต่ละค่า ค่า safety factor ค่า strength แกน x ของแต่ละค่านะครับ เราสามารถดูภาพ animate นะครับได้นะครับ โดยกด เนี่ยครับ เราก็แสดงหน้าต่าง จากนั้นก็กดเริ่มครับ เพื่อจำลองนะครับ จากนั้นเราสามารถ print report การวิเคราะห์แรง การ simulate ได้นะครับ โดยกดที่ report นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกที่ Custom แล้วก็เลือกที่ Property ครับ จากนั้นเลือก Custom นะครับ แล้วก็เลือก อันนี้จะเป็นลักษณะการที่เราจะปริ้นนะครับ ค่าที่เราต้องปริ้นออกมานะครับ จากนั้นกดโอเคครับ เรียนครับ ก็จะได้ใบ report ออกมาครับ จะบอก การวิเคราะห์แรงแต่ละค่านะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ